ในธรรมท่านกล่าวไว้ว่า กายวิเวก จิตตวิเวก อุปธิวิเวก มีความสงัด สาม เป็นสามชั้น การปฏิบัติ เพื่อความสงัด ทั้งสามประเภทนี้ ก็มีกายวิเวก ถ้าเป็นนักบวช ท่านก็สอนดัง ที่ปรากฏในอนุศาสน์ มุขโมยเสนาสนังนะ เพื่อกายวิเวก ไม่มีสิ่งที่มากวนประสาท โดยผ่านเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เข้าไปฟ้องใจใจเป็นผู้รับเรื่องก่อความวุ่นวายขึ้นมาใส่ตัวเอง เมื่อกายวิเวก ได้ดำเนินไปด้วยความสะดวกสบาย ในสถานที่เหมาะสม จิตมันก็เป็น บาทฐานของจิตวิเวก คือการเข้าไปหา กายวิเวกก็เพื่อเพื่อจิตวิเวกและเพื่ออุปธิวิเวกในระยะเดียวกัน กายได้รับความสะดวก ไม่มีอะไรรบกวนประสาท ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายใจก็ไม่ยุ่ง ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญ จิตภาวนาเพื่อความสงัด ทางด้านจิตใจไม่คิดไม่ปรุงก่อความวุ่นวายใส่ตนโดยลำพัง ซึ่งไม่ ต้องเกี่ยวข้องกับทางตาหูจมูกลิ้นกายเข้าไปเกี่ยวเข้าไปฟ้องเลย การบำเพ็ญอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอหาสถานที่เหมาะสมอยู่โดยสม่ำเสมอ สำหรับนักปฏิบัติหรือนักบวชซึ่งมีหน้าที่อันเดียว ย่อมเป็นเครื่องส่งเสริมงานของตนให้ก้าวหน้าตลอดถึงผลที่จะพึงได้รับ ก็ย่อมมีความก้าวหน้าขึ้นโดยลำดับลำดับ กายวิเวกก็มีความเคยชินกับสถานที่เหมาะสมเช่นนั้น จิตวิเวกคือความสงัดจิตด้วยอำนาจแห่งจิตภาวนาเพราะได้สถานที่เหมาะสมเป็นที่บำเพ็ญ ก็ย่อมมีความสงัดภายในจิตใจสงัดจากอารมณ์ก่อกวนตัวเอง ที่เรียกว่าสมาธิ มีความละเอียดเข้าไปเป็นลำดับลำดับ ปกติของจิต สร้างความวุ่นวายให้ตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มี กิริยาบถ หรือไม่มีสิ่งใดมาเป็นเครื่องกีดขวาง หรือห้ามปราม งานของจิต นอกจากจิตภาวนาเท่านั้น ที่เป็นเครื่องห้ามปรามจิต งานของจิต ที่สร้างเรื่อง วุ่นวายหรือสร้างความวุ่นวายให้แก่ตนได้ เพราะฉะนั้น จิตวิเวกจึงมีความจำเป็น ด้วยจิตภาวนา ในขั้นที่ควรบังคับ ก็เช่นเดียวกับเราจับสัตว์มาฝึกหัด ใส่คาดใส่ไถ ใส่ล้อใส่เกียนอะไรก็แล้วแต่ เจ้าของจะต้องการ ขณะที่ฝึกหัดเบื้องต้นสัตว์นั้นต้องผาดโผนโลดเต้น ดีไม่ดีชนกระทั่งเจ้าของ เพราะมัน ความเข้าใจมันคงคิดว่าเจ้าของจะทำลายมันอะไรทำนองนั้น แล้วเจ้าของต้องฝึกอย่างหนักมือประมาทมันได้ในขณะนั้น แม้จะเป็นสัตว์ของตัวเองมันก็เป็นข้าศึกต่อตัวเองเพราะเขาเข้าใจว่าเราเป็นข้าศึกต่อเขา มันต้องมีความรุนแรงต่อกันไม่น้อยและสุดท้ายก็สู้คนไม่ได้เพราะคน มีความฉลาด เหนือสัตว์ แล้วสัตว์ก็ค่อยรู้เรื่องรู้ราวไปเองว่าคนไม่ได้ทำไมเขา ไม่ได้ทำอันตรายเขาแต่อย่างไรเป็นแต่เพียงว่าฝึก หรือทำงานชนิดหนึ่ง มอบงานชนิดหนึ่งหรือฝึกงานชนิดหนึ่งให้เขาเท่านั้นต่อไปเขาก็ค่อยทำไปเรื่อยๆเช่น ใส่ล้อใส่เกียร์ ก็ดันไปตามเรื่องพอทำนี้ทำนานแล้วเจ้าของก็ไม่ทำใหม่ ถึงเวลาแล้วก็จับมาใส่ล้อใส่เกียร์แล้วไล่ไปเลย ไปขนอะไรก็ได้ทั้งนั้น จิตใจใน เบื้องต้น ซึ่งไม่เคยได้รับการห้ามปรามด้วยวิธีใดๆทั้งหมดตั้งแต่วันเกิดมา จนถึงขณะที่เราเริ่มฝึกหัดภาวนา จึงเป็นจิตที่ผาดโผน อยู่ไม่น้อยเพราะความเคยชินของอารมณ์ เราจะมาแยกมาแยกหรือบังคับบัญชาไม่ให้เขาคิดเขาปรุงนั้นจึงเป็นการต่อสู้กัน อย่างหนักระหว่าง ความคิดปรุงกับระหว่างการระงับกับความระงับด้วยบทธรรมใดก็ตามหรือด้วยวิธีการใดก็ตามจึงเป็นความรุนแรงต่อกันไม่น้อยนี่แหละ การภาวนาเกิดความทุกข์ก็เพราะอันนี้ แต่จะทุกข์อย่างไรก็ตาม พึง เทียบกันกับระหว่างสัตว์พาหนะกับเจ้าของที่เขาฝึกเพื่องานของเขา สุดท้ายก็เป็นการเป็นงานขึ้นมาได้ <coughs> มีจิตใจถึงจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ตามสุดท้ายก็เป็นการเป็นงานขึ้นมาภายในจิต จิตได้เห็นผลเห็นประโยชน์ จากการฝึกทรมานตนเอง คือมีความสงบตัวขึ้นมา นี่ก็จิตวิเวกคือจิตมีความสงบสงัด ไม่คิดฟุ้งซ่านรำคาญไปตามเพลงของตนโดยถ่ายเดียว แม้แต่คิดก็มีการยับยั้งมีการใคร่ครวญว่าควรหรือไม่ควรการคิดนั้นคิดเรื่องใดประเภทใดบ้าง ที่จะก่อให้ เกิดกิเลสอาสวะหรือจะให้เป็นศีลเป็นธรรมเป็นเครื่องแก้กิเลสขึ้นมาจิตก็เป็นผู้ใคร่ครวญ พินิจพิจารณาคือสติปัญญานะใคร่ครวญ จิตเมื่อได้รับการอารักขา พยายามป้องกันสิ่งที่เป็นภัย ไม่ให้เกิดขึ้นจากจิตและพยายามส่งเสริมสิ่งที่เป็นคุณแก่จิตใจให้มีขึ้นเรื่อยๆจิตย่อม ได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมา เป็นจิตวิเวกนะ ความที่ว่าจิตวิเวกก็มีความละเอียดไปโดยลำดับ เนื่องมาจากกายวิเวก พอควรแก่การแก่งาน แม้แต่ขั้นจิตวิเวก ก็จำเป็นต้องใช้ปัญญา ค้นคิดตามกาลตามเวลาที่เห็นว่าเหมาะสมหรือโอกาสอันควร เป็นจิตมีความสงบเย็นใจ พอสมควร ต่อหน้าที่จะทำหน้าที่การงานในทางปัญญาได้แล้ว ก็ต้องฝึกหัดคิด ต่างๆด้วยปัญญา โดยถือธาตุถือขันธ์หรืออายตนะ ภายนอกก็ตามภายในก็ตามถือรูปถือเสียงกลิ่นรสซึ่งเคยเป็นข้าศึกนั้นกลับมาเป็นธรรม เป็นเครื่องแก้กันให้เข้าใจตามความจริงของเขา นี่เรียกว่าปัญญา ขุดคุ้ยหา สิ่งที่มันจมอยู่ภายในจิตใจมีตั้งมากมายเต็มหัวใจพูดง่ายๆจิตใจมีความสงบก็เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มี ความสามารถที่จะ แสดงตัวอย่างผาดโผนดังที่เคยเป็นมาเท่านั้น เนื่องจากอำนาจของตัปธรรมเป็นเครื่องกดขี่บังคับเอาไว้ แล้วเราก็พอมีทางได้รับความสุขความสบายและมีโอกาสที่จะพิจารณาทางด้านปัญญา ต่อไป พอทั้งจิตได้รับความวิเวกสงัด จิตก็มี สติปัญญาด้วยการฝึกหัดคิดค้นมีความแยบคาย ทราบความผิดถูกดีชั่วของตนและทราบความติดข้อง ภายในจิตใจของตนว่า ติดข้องเพราะเหตุไรจะต้องพิจารณาอย่างไรจิตจึงจะ ผ่านจะพ้นจะปล่อยวางสิ่งนั้นได้ก็นำปัญญาเข้ามาพิจารณา เหมือนเขา คาดนา คาดกลับไปกลับมา จนกระทั่งมูลคราดมูลไถแหลกละเอียด เป็นที่ที่พอใจแล้วเขาก็หยุด ในส่วนสัตว์ พาหนะ ที่รับภาระในการฆ่าการไถจะช้าหรือเร็วไม่สำคัญ สำคัญที่มูลคราดมูลไถแหลกละเอียดเป็นที่พอใจเหมาะแก่การเพาะปลูกแล้วนั่นแหละ ถึงจะหยุด เรื่องปัญญาของเราจะช้าหรือเร็วไม่สำคัญ จะกี่ครั้งกี่หนในการพิจารณา โดยถือธาตุ ขันธ์ของเรานี้ เป็นเหมือนกับพื้นที่ สติปัญญาเป็น เหมือนกับเราคาดเราไถ ค้นคว้าอยู่นั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า จนเป็นที่เข้าใจ อย่างแน่ชัด แล้วก็หยุดเอง จะฝืนพิจารณาไปได้อย่างไรเมื่อทราบว่าพอแล้วเช่นเดียวกับเรารับทาน หิวเราก็ทราบว่าหิวหิวมากหิวน้อยเราก็ทราบ เวลาเวลารับทานจนพอกับความต้องการแล้วเราจะฝืนให้รับทานได้อีกอย่างไร คำว่าฝืนเจ้าของก็ทราบ เพราะความว่าพอกับธาตุขันธ์แล้วเจ้าของก็ทราบอยู่แล้ว แล้วยังจะฝืนไปได้อย่างไรนี่ มีการพิจารณาเมื่อถึงขั้น ที่จะปล่อยวางหรือหยุดกันได้ในขันธ์ใดมีรูปขันธ์เป็นต้น มันก็หยุดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เราไม่ได้คาดได้ฝัน ได้หมายไว้ก่อนก็ตามการพิจารณานี้เป็น ปัจจตัง การเข้าใจเรื่องตัวเองเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เป็นสำคัญ เข้าใจด้วยปัจจตัง เมื่อถึงขั้นพอตัว ในธรรมขั้นใด ในขันธ์ใด จิตย่อมปล่อยวางตัวได้ปล่อยวางกับการพิจารณานั้นได้ เช่นเดียวเดียวกับเขาหยุดคลาดนา แล้วการช้าการเร็วของสติปัญญาเราอย่าไปตำหนิติเตียน หน้าที่ของสติปัญญาจะเป็นผู้ทำเอง หน้าที่ใดที่เป็นการแก้กิเลสอาสวะการเข้าใจในเรื่องต่างๆเป็นหน้าที่ของสติปัญญาจะกลั่นกรองลงไปตามกำลังความสามารถเราเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นนายงานหัวหน้างาน คอยสอดส่องดูแล สติเป็นสำคัญ ให้ความรู้นั้นจดจ่อ กับงานและปัญญาเป็นผู้คลี่คลายดูสิ่งนั้นๆที่ความรู้กำลังจับหรือกำลังจดจ้องหรือสัมผัสสัมพันธ์อยู่นั้น จนเป็นที่เข้าใจ แล้วไม่ต้องบอกปล่อยเอง ไม่มีใครจะ ผู้บำเพ็ญธรรมจะกลายเป็นบ้าเป็นบอไปถึงกับกอดธรรมนั้นอยู่ทั้งทั้งที่พิจารณารอบแล้ว คิดดูแต่โลกเขาขึ้นบันได พอถึงที่แล้วเขายังปล่อยวางเอง โดยไม่ต้องมีเจตนาอะไรจะปล่อยวาง มาถึงที่แล้วสายทางที่เราเดินมา มันก็ปล่อยวางหมดปัญหากันไปเองมีการพิจารณานี่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อพอกับความต้องการแล้วมันก็หมดปัญหากันไปเองโดยไม่ต้องมีเจตนาอะไรจะให้หมดปัญหา นี่เรียกว่า จิต ที่เป็นจิตตวิเวกแล้ว กำลังก้าวเดินเพื่อเป็นอุปธิเวก ค่อยสงัดจากกิเลสไปโดยลำดับกิเลสประเภทใดก็ตามต้องเป็นข้าศึกต่อใจอยู่โดยดี ไม่ว่าจะเป็นส่วนหยาบส่วนละเอียดเป็นข้าศึกทั้งนั้น พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงชมเชยว่ากิเลสอันใดเป็นของดีประเภทใดเป็นของดี ท่านสอนให้ละโดยสิ้นเชิงสิ้นเชิง ไม่ให้เหลือเลย สมกับว่าสิ่งนี้เป็นข้าศึก ก็เหมือนกับเสือ พ่อมันก็เป็นเสือแม่เป็นเสือลูกเกิดมามันก็ต้องเป็นเสือ เสือมันกินอะไรมันกัดอะไร มันเป็นอันตรายต่อสิ่งใดบ้างทราบกัน เรื่องของกิเลสก็เป็นทำนองเดียวกันนั้น มันเป็นอันตรายต่อจิตใจ แล้วก็ย้ายไปก็ต่อ ผู้เกี่ยวข้องต่อหน้าที่การงานเลยเป็นที่เป็นภัยไปหมดเรื่องของกิเลสไม่ใช่เป็นของดี มันต้องชำระมันต้องกำจัด โดยลำดับ ด้วยปัญญา นี่เราหมายถึงการพิจารณา โดยธรรมดา ของการภาวนาเพื่ออุปธิเวก หากถึงคราวจำเป็นขึ้นมาที่จะต้องนำมาใช้แบบ ผาดโผนแบบเข้มข้นแบบเอาเป็นเอาตายก็มี เช่นระยะจนตรอกจนมุม ในเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอย่างเต็มที่ อย่างนี้หรือทุกขเวทนาเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นด้วยอาการด้วยสาเหตุใดก็ตามมันเป็นสัจธรรมด้วยกัน ถ้าเราไม่แก้ถ้าเราไม่พิจารณาในตอนนี้ให้เต็มเหตุเต็มผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจะไม่มีทางได้ผลและจะเป็นความเสียหายแก่เราไม่น้อยนี่เหตุผลมันบอกขึ้นมาภายในตัวเอง เพราะฉะนั้นมีอะไรเราต้องทุ่มลงให้หมด เมื่อจิตได้ตรงใจลงอย่างนั้นแล้วอะไรก็เถอะ จะไม่มีถอยเลย ทุกขเวทนาจะยก เมฆกันมาก็ตามเมฆก็เท่ากับส่วนร่างกายในขันธ์ห้าเท่านั้นไม่ได้เมฆหนากว่านี้ใหญ่กว่านี้ถ้ายกเมฆมาก็ดีก็เมฆขันธ์เมฆธาตุนี่เอง ปัญญาเท่านั้นเป็นจะเป็นธรรมนบ ปิดกั้นได้ พิจารณาให้เห็นตามความจริงของทุกขเวทนาทุกประเภททุกแง่ทุกมุมที่ทุกขเวทนาปรากฏขึ้นมา อ้าวเฉพาะอย่างยิ่ง เราถือเอาตรงความจริงนี่เลย คือกองธาตุนี่แหละคือกองทุกข์นะเอาตรงนี้ ความหลงนี่แหละผู้ที่พาให้เราจมในทุกข์ ความหลงนี่เท่านั้นเป็นผู้สั่งสมทุกข์ส่งเสริมทุกข์ด้วยสั่งสมทุกข์ด้วยส่งเสริมทุกข์ให้มากขึ้นด้วยนี่เท่านั้น และมีสติปัญญานี่เท่านั้นที่จะแก้ความ หลงทั้งหลาย เกี่ยวกับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ใน ธาตุในขันธ์ ในร่างกายของเรานี้ส่วนใด เราต้องพิจารณาให้เห็นชัดเจนดังที่เคยอธิบายให้ฟังแล้ว ในขณะที่ทุกข์เกิดขึ้นมากน้อย เราถือเอาจุดสำคัญของทุกข์ที่มีมากกว่าเพื่อนนั่นแหละเป็นจุดพิจารณาเป็นสนามรบ จดจ่อสติหรือตั้งสติปัญญาลงที่จุดนั้นเราไม่ต้องมุ่งหมาย ว่าให้ทุกขเวทนานี้ดับไป เราไม่ได้พิจารณาเพื่อให้ทุกขเวทนานี้ดับ เราพิจารณาเพื่อจะเห็นจริงตามสัจธรรมที่เป็นของจริงนี้เท่านั้นนี่เราจะสะดวกมากในการพิจารณา เป็นก็เป็นตายก็ตายอันนี้มันอยู่ในกรอบแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งให้มันเป็นอะไรอีกนอกเหนือไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งมีอยู่แล้ว ประจำธาตุประจำขันธ์เราต้องการแต่เราจะขอทราบ เรื่องความจริงในขันธ์อันนี้ ทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยรูปขันธ์ เป็นสถานที่ที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่เกิดขึ้น และรูปขันธ์ คือร่างกายของเราส่วนใด เป็นภาชนะในเวลานั้นที่เด่นมากที่สุดคือเป็นทุกข์อยู่ในอวัยวะส่วนใดที่มากที่สุด เรากำหนดแยกแยะดูให้ดี อ้าวสมมติว่าเจ็บอยู่ในกระดูก ค้นลงไปในกระดูกทำไมเห็นชัดเจนกระดูกท่อนอื่นๆทำไมไม่เป็น ทำไมจึงมาเป็นเฉพาะท่อนนี้ ถ้าว่ากระดูกเป็นทุกข์จริงๆทุกท่อนทุกชิ้นของกระดูกที่มีอยู่ภายในร่างกายเรานี้ต้องเป็นตัวทุกข์ทั้งหมด แต่แล้วทำไมจึงมาเป็นเฉพาะจุด ซึ่งไม่ใช่ เป็นความเสมอภาคเลยนี่แสดงว่าความสำคัญความเข้าใจของเรานี้ปลอม ว่ากระดูกท่อนนี้ชิ้นนี้เป็นทุกข์ ไม่ได้เป็นทุกข์กระดูกต้องเป็นกระดูก อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันอุบัติขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันสลายไปแห่งกระดูกกลายเป็นดินลงไป เป็นอย่างนี้ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในจุดใดก็ตามก็คือทุกขเวทนาเรียกว่าเวทนาขันธ์ กองทัพแห่งความทุกข์ก็ถูกอ่า เอาพูดอย่างนี้ หมวดเนี่ยขันธ์ธาตุก็แปลว่าหมวด แปลว่ากอง แปลว่ากลุ่มว่าก้อนอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็กองทุกข์มันเกิดขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องความทุกข์อันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาในจุดนั้น แต่มันไม่ใช่จุดนั้นเป็นตัวทุกข์เวทนาคือทุกขเวทนาต่างหากเป็นเรื่องทุกข์ ก็เป็นตามหลักธรรมชาติของมัน มันไม่ได้มีความมุ่งหมายไม่ได้มีเจตนาไม่มีความสำคัญอันใดที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความทุกข์ความลำบากเพราะมันเกิดขึ้นมา มากน้อย จิต ถ้าไม่มีเจ้าของไม่มีเครื่องป้องกันไม่มีผู้รักษาคือสติกับปัญญา ก็หลวมตัวเข้าไปสู่จุดนั้น ว่า ทุกข์นี้เป็นตน ว่าตนเป็นทุกข์ ว่ากายของตนเป็นทุกข์เพราะตนถือว่ากายนี้เป็นตนเป็นของตนนี่มันก็คละเคล้าเข้าไปแบบนี้เอง เพียงความรู้เท่านั้นไม่สามารถรักษาตัวได้ดังที่เคยอธิบายให้ฟังแล้วเช่นคนเป็นบ้ามันมีความรู้อยู่เหมือนกัน กับมนุษย์ทั่วๆไปเป็นแต่สติปัญญาความรับผิดชอบผิดถูกดีชั่วอะไรมันไม่มีเท่านั้น ส่วนความรู้นั้นมันมีเดินไปตามภาษีภาษานั้นคือมีแต่ความรู้ ไม่มีความระลึกได้ว่าผิดถูกดีชั่วไม่มีสติปัญญาไกล่กรองว่า ลึกตื้นอย่างละเอียดหรือผิด ถูกดีชั่วประการใด มีแต่ความรู้จึงไม่ไม่ทราบว่ามันจะกลัวอะไรจะไปกล้าต่ออะไร ไปตามภาษีภาษาแม้ที่สุดกลางถนนมันก็นั่งมันก็นอนอยู่ได้อย่างสบาย มันไม่ได้คำหนึ่งบ้านใครเรือนใครเรือนใครก็ตามหน้าบ้านหน้าเรือนใครก็ตามมันไม่ได้สำคัญว่าเป็นของใครมันมีแต่รู้ๆเป็นธรรมดา นี่แหละจิตที่มีเพียงรู้ๆเนี่ยเราดูคนที่เป็นบ้ามีเพียงความรู้ทีนี้จิตของเราในขณะที่ เจอกับทุกขเวทนาเจอกับสภาพเช่นนั้น ถ้ามีแต่ความรู้ล้วนๆธรรมดา ไม่มีสติปัญญาเข้าเป็นเจ้าของคอย ป้องกันคอยรักษาแล้วมันจะต้องยึดตรงนั้น หรือสิ่งนั้นจะต้องทับมันจนได้ แล้วก็กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาที่สติปัญญาเราพอทราบเฉยๆว่า อันนี้เป็นทุกข์อันนั้นเป็นทุกข์เวลานี้เราทุกข์มากทุกข์น้อยแต่เราไม่มีความสามารถที่จะทราบด้วยอุบายต่างๆในการพิจารณาเรื่องของทุกข์ให้เห็นตามความจริงของทุกข์เห็นตามความจริงของกายเห็นตามความจริงของจิต ปัญญาขั้นนี้ไม่มีจิตจึงต้องได้รับทุกข์เพราะทุกขเวทนาทั้งหลายเหล่านั้นครอบจิตนี่ เพื่อการกลบเรื่อง ทุกข์ให้เป็นความทุกข์อยู่ตามความจริงของตน อวัยวะส่วนต่างๆจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกก็ตามให้เป็นความจริงอยู่ตามธรรมชาติของตนต้องอาศัยปัญญา ซึ่งเป็นความแหลมคมเข้าแยกแยะ ออกสู่ความจริงของแต่ละชิ้นละอันอย่าให้คละเคล้ากันจนกระทั่งถึงจิต ให้เป็นผู้ทราบความจริง ตามส่วนแห่งความจริงทั้งหลายทั้งเวทนาทั้งกายทั้งจิตตัวเอง ด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งชัดเจนไม่สักแต่ว่าเดาเอา ความเห็นแจ้งชัดนี้ไม่ต้องบอกแยกเองทีเดียวขอให้เห็นแจ้งชัดเถิดถ้าชัดด้วยปัญญาไม่มีอะไรติดค้าง ปัญญาสามารถแทงทะลุลึกฟันขาดกระจายไปได้ ตามกำลังของสติปัญญา ที่เราฝึกขึ้นมาให้มีกำลังมากน้อย นี่เป็นวาระสำคัญเช่นนี้ เราจะต้องได้ทุ่มลงให้ถึงเหตุถึงผลถึง